โอ้โห แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านโปรดของพลอยซึ่งเป็นร้านโปรดจริงๆ กินมาแต่อ้อนแต่ออกนี่ เขารู้ใจมาก โอ้โห นี่คือต้มยำปลาบึกนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน อาหารป่า ชื่อว่าป๋าเชาอาหารป่าเป็นอาหารป่าสูตรเมืองกาญน่าจะบุรี กาญจนบุรี นี่ดูดิ ดูพริกดูพริก อ่า นี่ อันนี้ก็ทีเด็ด บอกเลย ผัดป่าตะภาพ แกงป่าหมูป่า ขนสามเส้น ในหนึ่งรูตามตำนาน เราจะมาเริ่มกันจากอะไรกันก่อนดี ดูกิน ซามินี้พลอยแนะนำเลยนี่ตะภาพ ตะภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นเชิงมันจะมีหนังเด้งเด้งดึงดึง กินสิอ๋อ อือหือ อร่อยเหมือนเดิม ให้เหมือนเดิมจริงๆก็ต้องมีน้ำชา แล้วดูบรรยากาศร้าน อือหือ ป่ามาก อร่อยอ่ะ ว่าจะลดน้ำหนัก แต่การไม่กินข้าวแบบว่าไม่ได้ละ เจออาหารป่าเข้าไปนี่ เรื่องไม่ถูก ดูปลาหมึกหนึ่ง ชิ้นใหญ่ๆ ตามเดิมนะคะกินกันสองคนขออนุญาต ไม่ใช่ช้อนกลาง ดูพริกดิ อืม เปรี้ยวแซ่บ ถูกจริตมาก โอ้ ดีเหลือเกิน เอาพี่ปาล์มตายแล้วพี่ปาล์ม นั่งถ่ายไปแบบ มองด้วยสายตา คันเคืองแล้ว นี่หมูป่า ครับ อืม หมูป่าคือดีอ่ะ คือมัน มันเด้ง มันเด้งมันสู้ฟันมัน หรือว่าบางคนถ้าไม่ชอบอาจจะเรียกว่ามันเหนียวก็ได้ อืม กินกับตะภาพ อืม โอ้แซ่บมาก แซ่บกินกับตะภาพ อืม ดีมาก แล้วกดน้ำตาล ร้านป๋าเชาเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้พี่ปามต้องขอตัวไปกินก่อนแล้ว อ่า หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะคะนี่คือสภาพ ที่มันเคยเป็นอะไรบางอย่างมาก่อน แซ่บมากจะบอกว่าปากบนไปตามๆกันอย่างเช่นต้มยำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาใส่ทั้งเป็นแบบ พริกสดแล้วก็พริกแห้งแล้วทุกอย่าง เขาจะไปเผาหรือไปย่างก่อนมันเลยหอมมันพิเศษ สภาพนี้ไม่ต้องเหลือ หมายถึงว่าไม่ต้องเหลือให้พูดถึงหมดก่อนอย่างแรก โอ้ นี่อีก แกงป่าหมูป่า เหนียวหนึบสะใจ แต่อาหารร้านนี้เป็นอะไรไม่รู้กินไป กินมาแล้วมึน หรือเพราะที่อยู่ที่มือ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะตามรอยซูเปอร์พลอยก็มาได้เลยนี่ ลาดปลาเค้ายี่สิบสี่ ร้าน ป๋าเชาอาหารป่านะ search ดูก็ขึ้นละ ตามนั้นเลยค่ะแต่วันนี้ขออนุญาต ทิชชู่หมดไปกล่องนึงละ ขออนุญาตไปแบบว่า ทำสมาธิ ให้ปากหายเบิร์นก่อนละกันนะ บาย